สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปุ้ยชวนทำทาร์ตไส้สตรอเบอรี่ครีมสด บอกเลยค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยทำง่ายมากวัตถุดิบน้อย และเหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้มากๆเลยค่ะ กินแล้วชื่นใจมากๆเลย ต้นทุนไม่สูงแถมขายได้กำไรดีอีกด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็มาอบแป้งทาร์ตกันก่อน แป้งทาร์ตที่ปุ้ยใช้นะคะ จะเป็นแป้งทาร์ตไข่สำเร็จรูปแช่แข็ง ก่อนใช้เราจะต้องนำมาคลายเย็นให้หายเย็นก่อนแล้วค่อยนำไปเข้าอบนะ ปุ้ยยกไปเข้าอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาไฟบนล่างเปิดพัดลม อบเป็นเวลา สิบสอง นาที ถ้าใครไม่มีเตาอบใช้หม้ออบลมร้อนได้นะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจนกว่าแป้งสีทาร์ตจะสวยแป้งทาร์ตพักเอาไว้ก่อนค่ะ เรามาทำไส้สตรอเบอรี่กัน ก็จะมีน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นยี่ห้อติ่งฟง ปุ้ยจะใส่ลงไปในหม้อนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้ ถ้าไม่มีให้ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใส่ลงไปและคนส่วนผสมให้เข้ากัน เน้นย้ำนะคะว่าให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดี หลังจากนั้นค่ะเปิดเตาแก๊สใช้ไฟกลาง เราจะต้มส่วนผสมตรงนี้จนกว่าจะเดือดนะคะ ในระหว่างต้มนะคะ ให้เราคนตะกร้อไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือนะ คนจนกว่าส่วนผสมจะเดือดแบบนี้ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าแยมสูตรนี้เป็นแบบสูตรลดต้นทุน ต้นทุนถูกมากเลยค่ะ แค่ สิบห้า บาทเท่านั้น หลังจากนั้นให้พักให้เย็นสนิทก่อนนำมาใช้ เรามาดูวัตถุดิบที่เรามีตอนนี้นะคะ ก็จะมีแป้งทาร์ตที่อบแล้ว แยมสตรอเบอรี่ที่เย็นแล้วนะคะ สตรอเบอรี่สดค่ะ เอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าใช้ผลไม้อื่นได้ด้วยนะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ ปุ้ยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ Rich Fresh Milk Topping ส่วนผสมวิปครีมเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปดูได้เลย อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาเพิ่มไส้ก่อนก็คือไส้แยมสตรอเบอรี่ และตามด้วยวิปครีมค่ะ ใช้หัวบีบเบอร์ แปดแปดห้า โคเรียหรือว่าจะใช้หัวบีบแบบอื่นก็ได้ค่ะ ประเภทหัวดาวนี่ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ บีบวิปครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่มผลไม้ลงไปค่ะ ปุ้ยจะโรยน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยนะ ถ้าใครไม่อยากให้น้ำตาลไอซิ่งละลาย ให้ใช้น้ำตาลโดนัทแทนนะคะ ขนมต้องเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บแช่เย็นได้สามวัน แต่ว่าแป้งจะกรอบแค่วันแรกเท่านั้น เรามาชิมขนมกันค่ะ ขนมที่เราทำนะคะ หน้าตาจะออกตะมุตะมิแบบนี้เลยค่ะชิ้นขนาดกำลังพอดีกินเลยนะคะ ปุ้ยตักครีมให้ดูนะว่าด้านในเนี่ย เวลาที่เรากินแป้งกรอบๆ แยมสตรอเบอรี่อมเปรี้ยวอมหวาน วิปครีมเย็นๆ พร้อมกับสตรอเบอรี่ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าอร่อยมาก สดชื่นสุดๆไปเลย สำหรับใครที่จะทำกินทำขาย ปุ้ยก็มีคำนวณต้นทุนให้ด้วยค่ะ ทาร์ตไส้สตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นต้นทุนอยู่ที่ เจ็ด จุดเจ็ดสอง บาท หนึ่งสูตรทำได้ สิบแปด ชิ้น ต้นทุนไม่รวมผลไม้สดนะคะ สำหรับราคาขายปุ๊ยไม่มีแนะนำนะคะ เพราะว่าปุ๊ยไม่ได้รวมค่าผลไม้สดเข้าไปด้วย เราต้องดูค่ะว่าเราใช้ผลไม้สดราคาเท่าไหร่ เอามารวมต้นทุนถึงจะเป็นราคาขายได้นะ ยังไงปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทาร์ตสตรอเบอรี่สูตรนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ